เฮ็ดหยังลุง
ต้นไม้ว่า
<laughs> ต้นไม้บ่
บ่ได้หดสวนแล้วก็ฝนหยุดบ่ได้หดโอ้ก็เตี้ย
ใส่น้ำบ่อวะนี่
เออ
น้ำบาดาลบ่ได้ใส่บ่
ยังไม่ได้ยังบ่มีเครื่องลงอยู่
เอ้าคือบ่ซื้อเอาได้มามาดูดเอา
โอ้ยเขาให้แต่ขุดบ่อให้ซื้อเนาะเขาบ่ให้เครื่องดูดเนาะ
บ่ โอ้ย
เงินมันสิลงได้
น้ำสิแห้งได้บ่นี่นี่นี่บ่
บ่แห้งดอก
ฮะ
บ่แห้ง
มันบ่เคย
โอ้
ฮะ
ขุดไม่โคไม่แห้งจังได๋
บ่แห้งบ่นี่
บ่
เอ้าบ่เคยแห้งบ่นี่
บ่บ่
มันออกมาอยู่เรื่อยบ่
ออกมันเบิดแล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งกันเต็มอยู่นั่น
เอ๊ะเนาะ
เบิดขุดไม่โคตัวขุดใหม่
บ่ เลิกไปนี่บ่เอาปลาปล่อยบ่
โอ้ยมีปลาหมอน้อยหน่อย ขุดว่าใจมันหน่อย
<laughs> โอ้ขี้เหล็กเด้นี่
เออ
เก็บบ่ขี้เหล็กกันนะ
แม่
เดี๋ยวผมสิเอาลายบ่
เอาดอกมันแข็งแซ่บบ่
บ่ โอ้อยู่สวนพี่น้อง อยู่สวนอยู่สวน
โค้งร้อยเจ็ดสิบร้อยสิบ
บ่แห้งเนาะบ่นี่เนาะ
โอ้ยบ่แห้งดอก
ผมว่ามันสิแห้ง
น้ำเยอะประมาณแปดเก้าศอกตอนนี้
โอ้ อืม บ่ต้นไม้
ว่าของหายมันหายดีบ่ในตู้ทุกที่
หายพวกนี่แหละยังใส่กรอก
โอ้ยบ้าเลย
ใส่กรอก <laughs>
ปิดเครื่อง จะมีไฟอยู่
เมื่อวานกานั้นแนวดักกุ้งไว้ในซ่าหายเบิดซามเลย
โอ้ยอัน ไปช่วยลุง ดักที่ท่อนเด็
บ่
ก้อนน้ำไหลของไปดักมันก็ยามแน่เอาไปแน่
โอ้
ดักรอบอยู่นี่มันก็ลัก
เอาไปเลยติเอาแตะกุ้งก็บ่ว่าลกลักเอาไปเบิดเลย
โอ้ยพวกเราไก่บ่ดัก
โอ้ ขี้ลักคักหัวเนาะ เอาว่า <laughs> บ่ไหวเนาะ บ่ไหว โอ้ นั่น โอ้ยเก็บยอดขี้เหล็กไปออมบ่พี่น้องเอ้ย เอาขี้เหล็กไปแกงนี่ เก็บขี้เหล็กไปต้มแกงนะ เก็บเอาขี้เหล็กก่อน เก็บขี้เหล็กก่อนพี่น้อง แกงใส่หนัง ต้มขี้เหล็กแกงใส่หนัง กิน แซ่บ โอ้ขี้เหล็กลายวะนะ นั่งในดิแกงใส่ เก็บขี้เหล็กก่อนเด้อ โอ้น้ำบ่ค่อยแห้ง เก็บขี้เหล็กพี่น้องว่าผักเสมินี่ อืม แซ่บเลย หาเก็บขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กเก็บขี้เหล็ก ฮะ สูงติ นะผมเอาแต่ยอดมันนี่ เก็บขี้เหล็กพี่น้อง ต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กไปแกง สำหรับคลิปนี้สำหรับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ